มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศวันนี้ยังหนาวเย็น เตือนมรสุมฝนถล่ม 8 จังหวัด 2 มกราคม 2567 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกระดับบน พัดปกคลุมภาคเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอย ภาคเหนือมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนยอดภูของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-14 องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในตอนเช้า รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีกำลังปานกลางนะคะ และพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางค่ะ โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนบนแล้วก็ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ฝุ่นละอองนะคะ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง และมีการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-35 องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-14 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะคะ อากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี และก็นราธิวาสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ